กิจกรรมจิตอาสานะคะ ที่จังหวัดตากค่ะได้มีการออกไปตรวจเยี่ยม แล้วก็ไปสอบถามผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน โดยที่พันตำรวจเอกสุรินทราดิษฐ์ทิพย์เจริญ ผู้กำกับการสภ.พบพระ พร้อมด้วยพันตำรวจโทจุธานนท์อินนุ่มพันธ์รองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสภ.พบพระ พันตำรวจโทภานุพงศ์ต้องใจสารวัตรอำนวยการสภ.พบพระ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจจิตอาสาสภ.พบพระตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 แล้วก็กตตร.ของสภ.พบพระนะคะ ได้ร่วมกันออกตรวจเยี่ยมวัดช่องแคบที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก เนื่องด้วยเมื่อ 22 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ช่วง 4 โมงครึ่ง เกิดเหตุวาตภัยพายุฝนอย่างรุนแรงที่อำเภอพบพระ แล้วก็ก่อความเสียหายให้วัดช่องแคบ ทำให้ศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่สร้างจากไม้สักทั้งหลัง ถล่มพังเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ รวมทั้งบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่จำนวนหลายหลังค่ะ ในวันนี้เจ้าหน้าที่จิตอาสาจึงได้ออกตรวจเยี่ยมและสอบถามท่านพระครูที่วัดช่องแคบ ถึงความเสียหายในบริเวณดังกล่าว ซึ่งก็จะได้มีการประชาสัมพันธ์ให้จิตอาสาและประชาชนทั่วไปได้รับทราบ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนของการช่วยทำความสะอาด หรือถอนปรับปรุงภูมิทัศน์ และอื่นๆนะคะที่จะสามารถช่วยได้ต่อไปค่ะ